ผมสวัสดีครับ วันนี้เจอกัน หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเนาะหนึ่งสัปดาห์นิดๆด้วยนะครับ กับการขุดสระ คราวที่แล้วก็ผมเล่าเรื่องเรื่องของการขุดสระไว้ในระดับหนึ่งครับ วันนี้กำลังจะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้ขุดสระแล้วครับ ตอนนี้รถแมคโครกำลังตำทางเข้ามา สระขุดเสร็จหรือยังครับ นี่ ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสระเรา ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราขุดสระ ไปสามลูก นะสิบห้าเมตรคูณสามสิบเมตรลึกสี่เมตร สองลูก อ่าสิบห้าเมตร ยาวเจ็ดสิบเมตรลึกสี่เมตรกว่าๆ อีกหนึ่งลูก นะครับใช้เงินขุดไปทั้งหมด เก้าหมื่น บาทครับ แพงไหมครับ แพงครับ ถ้าพูดถึงการขุดสระอย่างเดียวนะผมจับเวลาการขุดสระอย่างเดียว สิบห้าเมตรคูณสามสิบเมตรลึกสี่เมตรนิดๆนะฮะ ใช้เวลาขุดสิบชั่วโมง เพราะนั้น สองลูกก็ยี่สิบชั่วโมงสำหรับลูกใหญ่ลูกนี้ครับ สิบห้าเมตรคูณเจ็ดสิบเมตรลึกสี่เมตรใช้เวลาขุดประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้ก็ก็ก็นานพอสมควรรวมๆเวลาขุดทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่สิบสาม สี่สิบสี่ชั่วโมง เวลาที่เกินไปนะครับเวลาที่เกินไปก็คือเวลาของการทอยดินคันดินของผมครับ นะคันดินคันใหญ่เลยคันใหญ่มากฝั่งนี้นะฝั่งนี้คันดินใหญ่มากเลยนะครับ ผมทำคันดินสูงสี่เมตร กว้างอ่าสิบแปดเมตร ยาวประมาณแปดสิบเมตร ทอยดินเยอะมากเพราะฉะนั้นเสียเวลาการทอยดินไปประมาณเอ่อสิบกว่าชั่วโมงนะเฉพาะการทอยดินนี่คือผมจะเอาไว้สร้างบ้านเพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมถ้าเราหาดินมามาถมนะ อ่าหาดินมาถมเนี่ยเฉพาะถมเนี่ย เป็นแสนครับเราจะไม่ได้สระอันนี้เราก็ได้สระด้วยนะครับ ทีนี้เรื่องของการขุดสระ อันนี้ผมแนะนำนะถ้าสมมุติว่าเราขุดสระเนี่ยเวลาเราขุดเนี่ยสมมุติฝั่งนี้นะนี่ผมพามาดูฝั่งนี้นะครับ อ่าพามาดูฝั่งนี้นะครับ อ่านี่คือ นี่คือแดนนะแนวแนวสมมุตินี่คือแนวเขตแดนใช่ไหมครับ จากแนวเขตแดนเนี่ยฮะจากแนวเขตแดนเนี่ยเวลาเข้ามานะครับต้องขอบอกเลยนะฮะว่า คุณจะต้องเว้นระยะนะเว้นระยะห่างเท่าไหร่ถ้าสมมุติผมขุดสระลึกสี่เมตร จากแนวเขตแดนเนี่ยผมจะต้องเว้นอย่างน้อยนะอย่างน้อย สี่เมตร โอ๊ยไม่ใช่นี่อย่างน้อยสองเท่าคือแปดเมตรครับ อ่าคุณจะต้องเว้นอย่างน้อยสองเท่าของความลึก ขุดลึกสี่เมตรจากแนวเขตแดนเข้ามาต้องแปดเมตรครับ อ่าเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่ลึกแปดไม่เว้นไว้แปดเมตรเผื่อเกิดมีดินสไลด์หรืออะไรก็ตามแต่ เรามีความผิดครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้อง คำนึงถึงตรงนี้นะครับว่าเราจะต้องมีอ่าขอบบ่อนะพูดถึงขอบคันบ่อนะขอบบ่อเลยนะขอบบ่อเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะเนี่ยขอบบ่อเนี่ยนะครับจะต้องห่างจากแนวเขตแดนตัวเองอย่างน้อย สองเท่าของความลึก สำหรับผมมีการติดตั้งท่อด้วยนะเห็นไหมท่อนะท่อ ท่อน้ำเข้า ผมติดตั้งไว้ที่ขนาดหกนิ้ว นอกจากในส่วนของการ วางแนวแนวคันดินแล้วนะ นะ นี่แนวคันดินนี่นี่ ด้านนี้ก็เป็นที่ดินของเพื่อนบ้านเลยเนาะ นะฮะแนวคันดินเนี่ยจะต้องห่างจากขอบบ่อเนี่ย เป็นสองเท่าของความลึกนะครับนอกจากนั้นแล้ว ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะ นี่ อ่าลูกนี้มีน้ำแล้ว มีน้ำแล้วครับสูบน้ำเข้าอ้าวทำไมต้องสูบน้ำเข้า ทำไมต้องสูบน้ำเข้า คือดินเนี่ยเมื่อเราขุดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย น้ำในดินเนี่ยมันมี พอน้ำในดินมันมีปุ๊บพอเราขุดปุ๊บน้ำในดินเนี่ย มันก็พยายามไหลมายังที่ต่ำก็คือที่เราขุดนี่แหละ แต่มันจะดันดินให้พังอ่า จะดันดินสระเราให้ไอ้สระเนี่ยมันพังเพราะว่าน้ำในดินเนี่ยมันมีอยู่เพราะนั้นทำยังไงครับเราจึงเอาน้ำเติมลงไปเติมลงไปทำไมครับเติมเพื่อให้น้ำเนี่ยดันดินไว้ ดันประคองดินไว้เพื่อไม่ให้ สระหรือคันดินเนี่ยมันพัง เพราะฉะนั้นแต่ถ้าแน่นอนครับถ้าน้ำเรามีน้อย เราก็ใส่ให้อยู่ในปริมาณที่พอ พอพอได้นะประมาณอย่างเงี้ยอย่างผมขุดสี่เมตรกว่าๆเนี่ยผมตั้งใจว่าจะเติมน้ำประมาณสักเมตรครึ่งหรือสองเมตร อย่างน้อยๆก็จะช่วยเลยฮะช่วยไม่ให้น้ำที่อยู่ในดินเนี่ยมันไหลลงมา พอน้ำมันไม่ไหลลงมาดินมันก็ไม่พังน้ำที่อยู่ในสระเนี่ยก็จะช่วยประคองกันสระไว้ไม่ให้มันพังผ่านไปสัก สี่ห้าเดือนสระก็จะอยู่ตัวแล้วครับเพราะฉะนั้น ใครขุดสระเนาะ ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยก็คือ จะต้องมีน้ำในการที่จะประคอง ไม่ให้ดินมันพัง สรุปการขุดนะ ขุดดินไปประมาณสี่สิบสี่ชั่วโมงทอยดินไปประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับรวมค่าขุดทั้งหมดรวมทั้งค่าทอยดินเลยด้วย เก้าหมื่น บาท ได้สระสองลูกลูกหนึ่งกว้างสิบห้าเมตรยาวเจ็ดสิบเมตรลึกสี่เมตรกว่าๆหนึ่งลูกแล้วก็ได้อีกสองลูกเป็นสิบห้าเมตรคูณสามเมตรลึกสี่เมตรกว่าๆอีกสองลูก อ่าถ้าพูดถึงเนื้อที่ของ ของเนื้อบ่ออย่างเดียว ก็ตกประมาณไร่หนึ่ง ประมาณหนึ่งไร่ไร่นิดๆด้วยนะเพราะนั้นคันดินอะไรเนี่ยโหผมไว้สร้างบ้านครับนู่นฝั่งนู้นสร้างบ้านใหญ่สูงมากต้องบอกเลยสูงสูงมากๆนะครับก็สร้างบ้านน้ำไม่ท่วมแล้วมีคนมามาโอ้โห ถอยดินสูงขนาดนี้น้ำไม่ท่วมแล้วไม่ท่วมแล้วครับส่วนฝั่งนี้ครับตอนนี้แมคโครนะแมคโครกำลังขุดอยู่นี่ก็คือทำทางเข้า อ่าอ่าทางอยู่ด้านหน้าผมเซตบ้านมาอยู่ด้านหลังครับผมชอบให้บ้านอยู่ด้านหลังเพราะว่าผมว่ามันไม่วุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้น ประโยชน์ ในตรงนี้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านเนาะ เป็นชั่วโมงดีที่สุดนะครับ แล้วก็สร้างบ้านใกล้ๆกับคันดินให้ทอยดินหน่อยนะเสียเวลาในการทอยดินดีกว่ามาถมมาถมที่เพื่อสร้างบ้านนะครับแล้วก็บ้านอยู่ใกล้สระน้ำเนี่ยน้ำใช้สะดวกสบายนะครับ คะลักขลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับแชร์ประสบการณ์ของการขุดอ่าเขาเรียกขุดอ่าสระน้ำอ่าจัดหาแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรแล้วก็เตรียมอ่า อ่าปั้นดินนะทำเป็นโคกไว้เพื่อเอาไว้สร้างอ่าไม่ว่าจะเป็นเล้าไก่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออาคารต่างๆเพื่อทำให้น้ำไม่ท่วมนะครับตรงนี้ก็เป็นทุ่งเนาะปกติน้ำหลากน้ำก็ท่วมนะครับวันนี้ก็มาแชร์มาแชร์ประสบการณ์ของการทำของการขุดของการขุดสระของการจ้างแม็กโครของการทำแหล่งน้ำหากประสบการณ์นี้มีประโยชน์ครับขอบคุณสำหรับคนที่ส่งข้อมูลต่อไปยังท่านอื่นขอบคุณสำหรับการติดตามคะลักขลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขสำหรับการขุดสระเพื่อหาแหล่งน้ำทำการเกษตรขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ